สวัสดีค่ะวันนี้แม่ฝนนฟ้าทุกคนมาสักการะพระธาตุพนมจังหวัดนครพนม มากันว่าใครที่มาสักการะครบ7 ครั้งเราถือว่าเป็นรูปธาตุ หลังจากนั้นแม่ถุนไปกินนมตรงบิวอยู่ที่ริมแม่น้ำโขง อำเภอธาตุพนมบรรยากาศดีมากๆ แม่ถึงเวลาแม่ฝนต้องเข้าที่พักแล้ววันนี้แม่ฝนพักที่โรงแรมแสงทอง ต้องแป๊กตัดจิกมากมาก ก่อนกลับแม่ฝนแวะทำอาหารที่ ร้านกับข้าวคุณแม่ อาหารที่นี่มีให้เลือกมากมายไม่ว่าเป็นอาหารอิตาเลียนอาหารไทยอุ้มกันลูกน่ารักน่ารักอย่าลืมมาสักการะพระธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะคะบ๊ายบาย